สวัสดีค่ะ ก้อยนะคะ <coughs> มาเดี๋ยวมาหอมนวลกันต่อนะคะ เออหลังจากที่ถักลงช่วงตัวลงไปบ้างแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ อันนี้มันจะได้ขนาดที่ เออใหญ่กว่าขนาดของก้อยนะ เพราะว่า เออก้อยถักให้พี่เขาอะนะคะ ปกติก็จะถักให้ได้ไซส์ของตัวเองนั่นนั่นแหละนะ ประมาณสามสี่สามหกแต่พอเชื่อมรักแร้แล้วอันนี้เราเพิ่มลายที่รักแร้สองลายอะเนาะ มันก็จะเป็นลายที่ใหญ่นิดนึง ประมาณเอ่อสามแปดอะยืดได้ถึงสี่สิบหน่อย นะ เห็นปะคะ ถึงตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะ ลงมาอีกเห็นไหมพอลงอีก มันก็จะลงไปอีกนะ <laughs> ใส่ได้แบบ เวอร์ๆเลยสวยๆแหละ อันนี้เอ่อ เดี๋ยวเรามาถักแขนกันนิดนึงนะ นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อช่วงตัวกันยาวๆเนาะ แขนนี้เรามาเริ่มจากเอ่อด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังตรงไหนสักที่หนึ่งตรงนี้ก็ได้ ตรงไหนสักที่หนึ่ง เริ่มจากตรงที่ที่เราเริ่มตรงนี้ก็ได้ ง่ายดีเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเริ่มเลย เราจะถักขึ้น เราจะถักออกไปสักลายสองลายไปก่อนนะคะ เรายังไม่มีเอ่อ เอ่อทรงแขนที่ชัดเจนเพียงแต่ว่าเราจะถักออกไปก่อนเท่านั้นเอง แล้วเดี๋ยวเราจะไปไล่ความยาวของ ตัว ตัวเสื้อตัวงานด้านล่างอะค่ะ ช่วงตัวนะ แขนนี่เดี๋ยวเราค่อยมาตาม ภายหลังก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะ อันนี้ก็เปลี่ยนใช้เข็มเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะ ใครจะใช้เบอร์เดิมก็ได้นะ ได้ที่ถักอะดูเอานะ ก็จะเก็บเอาหางด้ายไปไหนอะ จะเก็บหางด้ายไปด้วยค่ะ ก็สอดเข้าไปในโซ่นี่แหละ สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เสียงรถนะโทษทียังเช้าอยู่ด้วยนะ ก็ก็ขึ้นมาทำคลิปซะก็ <laughs> อันนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะลงอะไร ลงสามหลักใช่ไหม ก็ลงไปนะคะ ลงเก็บด้ายไป ถ้าเก็บได้ก็อยากจะเก็บอะค่ะ เนี่ย มันเก็บได้นะ เราก็พยายามนิดนึง เอ๊บ ก็พันหัวเข็มแล้วก็มาลงตรงนี้เลยค่ะ เอ๊บ เอ๊บ นี่ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นโซ่สี่เนาะ พันหัวเข็มเลย แล้วก็มาลง ให้ได้ห้าหลัก ตามลายนะ ลงไปนะคะ สองหลักแรก หนึ่งหลักตรงกลาง แล้วก็อีกสองหลักถัดไป รวมกันก็จะได้ห้า ก็ลงตรงนี้ อันนี้ถักวนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใต้รักแร้ค่ะ ว่าเราจะ ถักลงลายได้เช่นไรนะ ถักไปก่อนนะคะ เอาต่อนะคะ อันนี้ก้อยลองลองลงละ มันก็จะได้ประมาณนี้นะ ที่ลงตัวที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกัน เอ๊บ อันนี้ก้อยลงตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย ปุ๊บ แล้วเราก็มันก็จะมาชนตัว สามหลักใช่ไหมก็พันหัวเข็มก่อนนะคะ แล้วเราจะลงตรงห่วงแรกตรงนี้นะ เอ๊บ เนี่ย เห็นปะคะ อย่างนี้นะ อุ้ยแดดเข้ามาแล้วแป๊บนะ ปิดผ้าม่านนิดนึง นี่เรียบร้อยแล้วก็พันหัวเข็มเลย เอ่อ จากนั้นนะ พันหัวเข็มแล้วก็จะมา มันจะเว้น ก็จะเว้นหนึ่งห่วง ก็จะลงตรงที่รวบ รวบระหว่างห่วงตรงนี้ค่ะ ตรงกลางเนี้ย แล้วเราจะลงตรงนี้ก็ได้นะ แต่ไม่อะ เอาลงรวบตรงนี้ดีกว่า มันจะได้มีช่องว่าง ทีนี้เรา เรา เราก็ เราก็จะหาที่ลงที่เราดูแล้วมัน มัน มันสวยงามในสายตาเราอะนะคะ อืม <coughs> แล้วก็ ก็จะโซ่สี่ พันหัวเข็มเนาะ แล้วตัวห้าหลักอะ ตัวลายดอกอะ ก็ ก็จะลงเนี่ยตามหลักตรงเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยลงไปนะคะ หนึ่ง มันจะห้าหลักใช่ไหมก็ห้าหลัก สอง มันจะลงก็จะลงแค่ลายเดียว สาม ซึ่งจริงๆมัน มันก็ มันก็จะเบียดเบียดเบียดลงได้นะคะ มันก็เบียดเบียดลงได้นะ จริงๆแล้วอะ แต่ก็ไม่เบียดก็ก็จะลงแค่นี้แหละ สอง สาม สี่ ลงไป มันจะมาชนตรงตรงรวบห่วงตรงนี้พอดีก็ลง นี่ นะคะ แล้วจากนั้นนะ ก็ ก็ก็จะมาลงตรงนี้ ก็จะเว้นเหรอ มันจะเว้นได้สองเลยนะ จึงถึงบอกค่ะว่าเราสามารถ เอ่อ เบียดลายเข้าไปได้นะ ใครจะลงตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ แต่ก็จะลงตรงนี้ รวบสองห่วงตรงนี้ เอ๊บ นะคะ แล้วพันหัวเข็ม เพื่อที่จะได้มามาชนตรง โทษทีเสียงหาย ลงตรงโซ่ที่ที่เหลือตรงนี้ นะคะ อันนี้ใครสามารถที่จะเบียดเข้าไปได้อีกก็เบียดลง หมายถึงว่าลงลายอ่ะ ขั้นลายเข้าไปได้นะคะ ลงลายเพิ่มเข้าไปค่ะ ได้นะ โอ้ยไม่อยากได้ลายเดียวค่ะ อยากได้สองลายก็ลงเบียดเข้าไปเลยค่ะ ก็ดูเอาว่าในแต่ละช่องที่เราจะลงน่ะ มัน มัน มันจะถักอะไรก็ลงไปเลย ไม่มีปัญหา แล้วก็ก็จะโซ่สี่ มันก็จะมา เอ่อ จบแถวตรงนี้พอดีเห็นป่ะคะ ตรงเนี้ย เราก็จะได้จบตรงนี้ อึ๊บ ตรงนี้พอดี ที่เราขึ้นต้นไว้มัน เราก็จะลงแค่ลายเดียว แต่ถามว่าเราเบียดหาที่เบียดลงได้ไหมก็ได้ ในลักษณะนี้ แล้วเราก็จะ ในแถวนี้เราจะขึ้น Y ใช่ไหม ก็ Y นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พันหัวเข็มเลยนะคะ แล้วก็จะวกกลับมาในโซ่ที่สาม เอาน้องแมวมาเซอร์เวย์ละ ก็จะเป็น Y แรกลงไปนะ เออ ต่อด้วยโซ่สองนะคะ พันหัวเข็มก็ Y ที่สองนะคะ ลายใต้รักแร้วงแขนน่ะ สามารถเพิ่มได้เป็นสองลายนะ เบียดเบียดลงไปก็ลงได้หมดอะค่ะ นี่เราจะลงตรงนี้ Y ที่สาม อ๊บ เห็นป่ะ จากนั้นตรงนี้ใช้โซ่อะไรคะ บางทีก้อยก็ลืมนะ <laughs> ก็ต้องวกกลับมาดูงานตัวเองนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เราจะอะไรรวบใช่ไหม สอง สาม สี่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้เราจะลงเจ็ดหลักก็ เป็นเจ็ดหลักไปนะคะ ก้อยเปิดหน้าต่างไว้นะ เผื่อใครจะเออเสียงอะไรมาอีกแล้ว มีทุกคลิปเลยเนี่ย เราก็จะบอกทุกคลิป <laughs> จะได้ไม่ต้องมาเขียนคอมเมนต์กันนะ <laughs> เสียงอะไรอะรอบข้างรอบตัวเราก็จะพยายามบอกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พันหัวเข็มแล้วก็ รวบกลีบด้านข้าง ครับ เนี่ย อ่ะ แล้วก็โซ่สี่นะคะ เอามาถักวาย ในลายต่อไป โซ่สอง โซ่สองนะคะ โซ่สอง อันนี้ลงสามวาย นี่ถักต่อเนื่องวนไปนะ วนไปเลยค่ะ ไม่ยาก ไม่ยาก อันนี้เราก็จะถักวนไปอ่ะนะ เนี่ยค่ะ ใต้รักแร้ก็จะประมาณนี้แหละ ได้แค่ มันก็จะสองลายนั่นแหละ สองลายหมายถึงมันมีวายเนี่ย เราจะขึ้นลายใหม่ แล้วเราก็กำลังจะต่อเนื่องลายที่เราขึ้นมาอยู่แล้วตามลายที่เราถักเห็นไหม เท่านั้นเอง จากนั้นก็เชื่อมไปตรงนี้เรามันจะขึ้นโซ่ เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่ไหม แล้วก็ ลงหลักแบบนี้ ตามด้วยโซ่สามนะคะ อันนี้มันจะเป็นอะไรอ่ะ สองหลักรวบใช่ไหม ก็เนี่ย ถักไป โซ่สาม นี่ วนต่อเนื่องไป เริ่ม เริ่มจะ เริ่มจะจำได้แล้ว <laughs> ถักเมื่อปีที่แล้วนะ แต่ส่วนตัวก้อยๆว่าลายเดิมมันจะคลาสสิกกว่านะคะ มีความชอบมากกว่า คือมันมี มันมี detail ของลายมากกว่าแพทใหม่อะค่ะ เออ เอางี้เนาะ ตรงนี้ เออ มันมีรายละเอียดของ ของลายมาก มากกว่า เอ่อ แพทตัวเก่าอะค่ะ ก็เลยรู้สึกชอบ อันเก่ามากกว่า โซ่สามเนาะ ก็มาลงตรงนี้ ตามด้วยโซ่เจ็ด แล้วเราจะรวบ รวบ เอ่อ กลีบถัดไปนี้เราก็รวบเลย สาม สี่ ห้าเนี่ยก็รวบ โซ่เจ็ด เห็นบอนอโทษทีนะคะ จริงๆแล้วลายแขนเราก็ถักเหมือนลายที่ตัวนั่นแหละ <laughs> เออ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ลงในช่อง วายแรก ครับ โซ่สาม อ่ะ โซ่สามวนไปเนาะ อันนี้ถักวนไปก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถักวนไปจ้ะ เนี่ยค่ะ ก้อยก็ถักวนไปเรื่อยๆนะ ตามลายที่มันจะต้องถักนั่นแหละ ถึงตรงนี้ เราจะหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วตรงนี้มันจะ ถักรวบ สี่หรือห้านะ ของก้อยมันห้า ของใครที่ถักสี่ก็สี่นะคะ ว่าเปลืองไหมก็ลงแค่สี่ค่ะ แต่ถ้าจะให้สวยกว่าสี่ก็ห้า <laughs> แล้วแต่นะเลือกเอา เอ่อ ตามความพอใจนะ <laughs> ชอบเลขอะไรก็เลือกกันเลยนะคะ แป๊บนะ อันนี้ก้อยก็มาดู ของก้อยนะ โซ่สี่ แล้วก็ลงกับดอก อันนี้เราจบไปลายหนึ่งแล้วนะ ที่แขนน่ะ ครับ แล้วก็โซ่ห้า ใครจะถักลงสองลายสามลายไว้ก่อน ก็ค่อยไป เอ่อ ออกแบบลายในภายหลังว่าจะถักอะไรยังไง ก็ ก็ถักลงไปก่อนนะคะ โซ่สี่แล้วก็เนี่ย สาม สี่นะคะ แล้วก็ แล้วก็ห้า นี่ ตามด้วยหนึ่ง สอง สาม เอ่อ สี่เนาะ แล้วอันนี้มัน มันจะเป็นการถักกระดิ่งอะนะ ฉะนั้นจะเป็นโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ผ่านหัวเข็มก็มาที่โซ่สามด้านล่าง อ๊บ อย่างนี้ แล้วคุณก็หนึ่ง สอง สาม ก็ลงตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พันหัวเข็มเลย อันนี้ก็มาลงรวบห้าหลัก สอง สาม สี่ นะคะ ห้า นี่ เอ๊บ เป็นไง เริ่มจะดูเป็นทรงเสื้อขึ้นมาหรือยัง อันนี้ถักไปก่อนนะคะ อันนี้ที่แขนเพื่อนก็ถักวนไปนะคะ ถักวนไปให้ได้ความยาว เอ่อ ช่วงแขนที่คุณต้องการอะนะ อันนี้ก็มาถึงตรงลงสามหลักตรงนี้แล้ว พอมาชนตรงนี้มันก็จะเป็นสาม วาย ตรงนี้เราก็ขึ้นไปเลย โซ่เจ็ด เราวกกลับมาในโซ่ที่สามนะคะ ต่อเนื่องไป ก็ ก็ยังไม่ ไม่มีแบบในใจที่ ที่ ที่จะถัก แต่ว่าก็แค่จะถักลงไปให้ได้อะแขนก่อน ให้ ให้ ให้มันเป็นแขนขึ้นมาเฉยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวในภายหลังเราจะถักเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาต่อคลิปให้ในภายหลังก็แล้วกันนะคะ อันนี้เพื่อนก็ไปถักนะ ไปถักเพิ่มไป สองลายสามลายก็ถักลงไปแล้วแต่ ถักวนไปเลยจ้า